แล้วก็ขาไก่20 บาทเอง
20 10 20
ใช่ไหม
40 50
เนี่ย
50 บาท
นี่อ๋อ5โครงก็50 บาทใช่ไหม
ครับ
แต่ว่า เราย่างเสร็จแล้วก็ราคาก็จะแพงขึ้นเพราะว่ามันประกอบเป็นอาหารแล้วนะ
มัน เป็น
นี้ถ้าใครทำขายสบายเลยนะเนี่ย
สบายเลย
ที่มีจะทำขายไหมล่ะ
ก็แค่
ทดลองดูก่อน
30 นาที 30 นาทีแล้วก็พลิกกลับด้านรวม แล้วก็อีก
1 ชั่วโมง
กลายเป็น 1 ชั่วโมง
เติมถ่านอีกนิดนึงอีกรอบนึง
ครับเพราะว่าถ่านมันจะเขาเรียกว่าถ่านมันจะ
มอดไป
ไม่ ม้อยเป็น
มอด
มอด
ไหมเหลือแต่ขี้เถ้า
ม้อย เจอแต่ขี้เถ้านะครับ
อันนี้พลิกกลับแล้ว
ก็เดี๋ยวก็เติมอีกรอบหนึ่งถ้ามันมอดไปแล้วเนาะ
แล้วก็ใส่
เสร็จแล้วเราก็พลิกนะ
ถ่านอีกรอบหนึ่ง
แล้วหินภูเขาไฟครับ
อันนี้หลังจาก 30 นาที
หินภูเขาไฟมันมีความร้อนที่ขณะที่ถ่านมันมอด
30 นาทีถ่านรอบที่ ใส่ถ่านรอบที่1 ไฟอ่อน
ความร้อนยังอยู่ที่หิน เสร็จแล้วก็มันก็ยังระอุอยู่เสร็จแล้วก็เติมอีกรอบหนึ่งนะ
แล้วเดี๋ยวเราก็ พลิกกลับแล้วก็อบอีกรอบหนึ่งก็ใช้ได้แล้ว
โอเคนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเข้ามาดูกัน
ค่อยมาดูกัน มาแล้วครับไก่อบภูเขาไฟนะครับนี่ ไก่อบภูเขาไฟ
เดี๋ยวสับก่อน
สับ ก็
ร้อนร้อน
ร้อนมาก
เนื้อหลุดหมดเลย
โอ้โห ร้อนเนื้อหลุด
อ่ะ
ดูนะผมไม่ได้ผมใส่แค่วิง spicy wing นะครับดูไม่ต้องใส่สีผสมอาหารดูกลายเป็นสีแดงเนี่ยดูหนังมัน หอมด้วยนะครับ หอมอร่อยด้วยฟินเวอร์ อันนี้ซื้อไก่ที่แมคโครนะครับ
ชิ้นละ20
นะชิ้นละ20นะครับ
ซื้อมา10ชิ้น
ซื้อมา10ชิ้นนะครับ
ขามันนะขามัน ก็10ชิ้นเป็นยังไง10ชิ้นคูณ 20ก็คือ 200นะ
10 ชิ้นคูณ 20 200
ทีนี้กินได้ทั้งบ้านเลยนะเนี่ย ปกติเราไปกินเองไปกินตามร้านอาหาร
ครับ
200นี่ได้ไม่กี่ชิ้นเองนะ
แบบนี้เราทำเอง
ได้เยอะ เยอะมาก เต็มโอ่งเลย
เราอบมันด้วยเราอบมันญี่ปุ่นไว้ด้วยนะครับ อร่อยมาก ทุกคนนะครับ ให้พ่อแม่เตรียมกับข้าวมาได้เลยนะครับ จะไก่ย่างหมูย่างอะไรก็ได้นะครับ จะทำเหมือนผมก็ได้นะครับ ใส่สไปซี่
เอาผงชีสไหมเอาผงชีสไหมเอาชีสไหมไม่เอา
ไม่เผ็ดเลย ไม่เผ็ดเลย
ไม่ พี่มีจะเอาชีสไหม ผงหรือว่าพอดีแล้ว
พอดี
ใช้ได้แล้วใช่ไหมครับรสชาติ
ใส่แค่สไปซี่วิงอะแค่นี้ไม่ต้องแบบมันแบบแค่คลุกแป๊บเดียวอร่อยเลยอะแล้วก็
อร่อยเลย
ไม่ได้กินแล้วอร่อยเลยนะ เอาไปอบก่อนถึงจะอร่อย เดี๋ยววันนี้ก็กินอีกนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้พวกเราก็กินกันอีกนะครับ
มีเยอะเลยนะ
ครับ
นี่สองขา สองขานี่ก็เท่ากับว่าต้นทุนไปซื้อมา20บวก20เป็นเท่าไหร่40
40
โหได้เต็มจานเลย40ดูสิ
แต่ของเขานี่40มันก็ประมาณครึ่งจาน
ชิ้นเดียว
ใช่ชิ้นเดียว
ได้สองเท่าเลย ทำกินเอง ประหยัด อร่อยด้วย โอ้ดูดิอร่อยมากเลยอะ
ของเขามันจะแข็งแต่อันนี้มันนุ่ม
นุ่ม เอามันให้พี่มีสักอันดิ สุกยังอะมันอ่ะ
ถึงแล้วมั้งครับมันมีน้ำ
เอามันไหม อันนี้กินกับไก่ พี่มีกินคุยกับเพื่อนนี่ชวนเพื่อนกิน
นี่ครับ ผมไม่ได้โกหกนะครับ พวก อะไรอ่ะ ผมไม่ได้ใส่สีด้วย เนี่ย เป็นสีแดงสวยงาม สีสันสวยงามดูลูก
แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวไปดูใน นั้นก่อน สุกแล้วครับเอามันญี่ปุ่น ไก่สีสันสวยงามแล้วไก่ โอเค มันญี่ปุ่นสุกหรือยัง ออกเลยครับโอ้สุกแล้วสุกแล้วออกเลยออกได้เลย มีมันญี่ปุ่นมีขาไก่มีโครงไก่โครงไก่อยู่ตรงนี้ นี่โครงไก่สวยเลยสีสวยเลย ชิ้นหนึ่ง10 บาทซื้อมาจากแมคโคร อบปุ๊บพี่มี
ผมนะครับ
เดี๋ยวแกะมันเดี๋ยวแกะมันดู
จะ อัดคลิปกินข้าวทุกวัน จะทำข้าวแบบผมก็ได้นะครับ จะได้อร่อยจนเจริญอาหาร
ไม่เอาข้าวเหนียวหรอ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวไหม
นั่นแหละครับ มันญี่ปุ่น
มันญี่ปุ่น
เปรี้ยวซอสมาก่อน
นี่ครับนี่ครับ อ่ะแพงกว่าไก่เยอะเลยอ่ะ
พ่อครับเอาน้ำให้หน่อยหิวน้ำ
ได้ครับดูที่พี่มีมันญี่ปุ่นแพงกว่าไก่เลยนั่นน่ะ
ใช่
สามสองลูก120กว่าบาทลูกละ60อร่อย
อร่อยหวาน เรียกว่ามันม่วงดีกว่า มันหวานมากเลย อันนี้มันมาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ถ้ามันของไทยนี่จะเป็น สีพวกสีเหลืองสีแบบนี้ครับ เมื่อก่อนผมก็ชอบมันญี่ปุ่นที่เซเว่น ตอนนี้เซเว่นเขาก็มีสั่งออเดอร์แล้วด้วยนะครับ ผมก็เลยต้องสั่งออเดอร์ก็ได้
ไม่ต้องปรุงรสเลยเนาะ อร่อยเลย ก็ อบหินภูเขาไฟนี่พอดีเลยนะ
ครับ ถ้ามันไม่ต้องเสียดายนะ ด้านในอ่ะมันจะอร่อย มันจะนุ่ม ดูครับนุ่มแค่ไหน
ร้อน
ตอนนี้บาลีก็เริ่มหน้าก็เริ่มจอยแล้ว อารมณ์ก็เริ่มจอยแล้วนะบาลี
กินข้าวเหนียวด้วยกินมันด้วยกินไก่ด้วยนะ อร่อยมากเลย
บอกว่า อิ่ม ถ้ากินหมดเนี้ย
อิ่มแปร่
มันต้องมีอันนี้ครอบอยู่ด้วยนะครับเขาเรียกว่าอะไรหรอ ไอ ต้องมีเหล็กอันนั้นครอบด้วยนะครับ ไม่งั้นมันจะไหม้ แล้วมันก็จะด้านในมันก็จะกินไม่ได้
อ๋อ ฟอยฟอย
แค่ฟอย
ห่อฟอย
ต้องห่อฟอยไม่งั้นมันจะแตกไหม้ไม่ได้กิน ถ้ามันไหม้นิดเดียวไม่เป็นไร ฟอยที่เซเว่นไม่มีนะครับ
มี อ๋อวันนั้นไปตอนสาขาบางสาขาก็มี
เซเว่นใช่ไหม
ที่ใหญ่ๆหน่อยอ่ะมี ถ้าเซเว่นเล็กไม่มี น่าจะหมดไม่รู้
พ่อ แต่เซเว่นใหม่คือเซเว่นที่ใหญ่ที่สุดแล้วนะ
ที่มีชอบมากเลยอ่ะมันญี่ปุ่น มีนี่อีก
ชอบตั้งแต่เด็กเลย
ต้มกับ อันแบบนี้อันไหนอร่อย แบบนี้นะ
ทั้งสอง
ถ้าต้มมันจะจืดกว่านี้นะมันมีน้ำแต่นี้เขาเรียกอบนะ
มันอบนี้อร่อยกว่า
อบหินภูเขาไฟ
ถ้าต้มมัน จะมีน้ำแล้วมันก็จืด
จืดกว่านี้นะ อันนี้หวานมากเลย หวานหอมหอมหวาน
หวานหอมของหวาน หนังเนี่ยมันจะกรอบ แต่ด้านในเนี่ยมันจะนุ่ม ถ้านานๆอ่ะ มันจะไม่ค่อยกรอบนะ แต่ถ้ามันเพิ่งออกมาจากเตามันจะกรอบมาก อร่อยกว่าปิ้งอ่ะ
พอดีกันไหมลงตัวกันไหมไก่กับ
ลงตัวครับ
ไม้พอดีเลยอร่อยทั้งคู่เลย อะไรทั้งสองอย่างเลย อันนี้มีโปรตีนนี่มี
มีไปคาร์โบไฮเดรตมันเป็นแป้ง
คาร์โบ ไฮเดรต มีวิตามินด้วย
อันนี้เป็นคาร์โบไฮเดรตแต่ว่ามันเป็นคาร์โบไฮเดรตแบบไหน ดีที่อยู่ในถุง
ข้าวกับมันอันไหนอร่อย นะ
คำนี้คำเดียวก็อิ่มแล้วเนี่ย
เอาไก่อีกนิดนึงไหมเอาไก่อีกคำหนึ่งนะ เราก็จะได้บอกเพื่อนๆบ๊ายบาย วันนี้เจริญอาหารไหมครับ <laughs> พุงกลางเลย <laughs> เดี๋ยวยิ่งกินขนมไหววะเนี่ย โอ้เก่งมากเลยอ่ะ เอาอีกไก่อีกคำหนึ่งแล้วก็บ๊ายบายเพื่อน อ้ำบ๊ายบายแล้วเจอกัน
เจอกันอีกนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เจอกันอีก
เดี๋ยวที่มีกินพากินอีกนะ
ครับ ไม่ใช่สอน มัน
มัน
อะไรมัน
มันญี่ปุ่น
ร้อนนะ ร้อนค่ะร้อน
ป้อนเลยป้อนเลย เล่น เป่า อร่อย
ลี อร่อยไหมครับ ลี
มาจาก จับแล้ว ไปจ้า